เป็นไงโอเคบ่ไหวบ่ของหนู
ไหว
โอ้มีน้ำตกความเด้ปัญหาใหญ่แล้วตอนนี้
ยังไม่2 โลกว่าเลยนะดิ
2 โลยังไงเด้
ว่าได้ดีไหม
โอ้ รู้สึกตอนนี้รู้สึกเก่งหน้าท้อง ตายตายบ่ตายแท้ตายแท้ ล่าสุดสภาพ
ไหวไหว สภาพ รอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป เพิ่งขึ้นมา สองจุด เดี๋ยวเขาเพิ่งขึ้นมา400 เมตรนะปื๊ด
สวัสดีค่ะ บักมดกับอีหนูน้อยค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะเฮาเดินทางออกมา เป้าหมายเฮาคือเขาหลวงสุโขทัยค่ะ แต่ตอนนี้เฮาอยู่เขาเริ่มหนาว หลังจากนี้เดี๋ยว อีหนูน้อยขอขี่รถไป นี่เขาตรง
เบิร์ดเอาส่วนมากหลาย
ถ้าเดี๋ยวใส่เป็นสอง หมูวันเที่ยง
เขาเนี่ยรู้ ทางนี้มันกินข้าวเหนียววะเนี่ย
เพราะไปเห็นเขาทางใจกัน ที่จะปวดเงาแบบเพราะจะเห็นของน้ำยังแบบว่าคือเราส่งเลยมันก็เป็นสั้นมาเนาะร่างกายเขานะ
ไปกันต่อเลยค่ะ Go
ตอนนี้ผมวางแผนไว้ว่าผมสิมาแกล้งอ้ายผม ก็คือตอนนี้ผมอยู่จังหวัดสุโขทัยครับ ผมสิพาอ้ายผมไปเดินครับเดินป่าขึ้นเขา ซึ่งเขานั่นจะเป็นเขาหลวงสุโขทัยหรือว่าอุทยานแห่งชาติรามคำแหง เขานี่เขาบอกว่ามันชันมากกว่าภูกระดึงคักเลย ผมเลยตั๋วอ้ายว่ามันเป็นระยะทางสั้นๆ3 กิโลเมตร แล้ววันนี้เราก็เลยเชื่อ เราคิดว่ามันอาจจะบ่เมื่อย เฮามาเบิ่งว่าเราเวลาเราขึ้นเราสิเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตไปนอนก่อน <laughs> บ่ไหวคือบ่ได้นอนตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ ขับรถมาประมาณ500โลครับ เมื่อยแฮงตอนนี้ก็มาฮอดรีสอร์ทแล้วครับ พอดีพากันจองรีสอร์ทไว้ อันนี้ห้องของผมกับอีหนูน้อย อันนี้ก็ห้องอ้ายเราแต่ว่าเรายังบ่ได้มาครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งห้องว่าห้องเป็นจั่งใด ห้องอันนี้ ชื่อว่าอิหยังบุผมจำบ่ได้ผมขี่เข้ามาหั่นนี่ นี่ห้องเรียนเข้ามาตุลุยก็มีห้องน้ำแล้วก็มีตู้เย็นน้อย มีตู้เย็นน้อยแล้วก็มีอีหนูน้อยครับนอนเอ็งแตงอยู่นั่น นอนเอ็งแตงอยู่นั่น บ่ได้พากันนอนมาตั้งแต่ ครบ30ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้สิตุยแล้วครับ ขออนุญาตพากันไปนอนกันบ่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้อยากนอนบักคักเลย ไปแล้วครับเจอกันครับผมมื้ออื่น ตอนนี้มาฮอดอุทยานรามคำแหงแล้วครับเขาหลวงสุโขทัยนะครับบรรยากาศก็ อากาศตอนนี้ ออกจะบ่ร้อนครับ ประมาณจัก26องศาคิดว่านะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะบ่เย็นบ่ร้อนบ่หนาว อากาศดีแต่ว่าคนบ่ค่อยหลายครับคนบ่ค่อยหลายครับมีร้านข้าวมีหยัง อันนี้เป็นผู้ร่วมเดินทางผมครับ อันนี้ซื้อหยังนี่
ซื้อรถจ้า
นี่ซื้อรถอันนี้ซื้อ
ซื้อคำตุง
<laughs> คำตุงเลย อันนี้ไอเกมครับนี่อันดับแรกเขาสิไปกินข้าวก่อน เขาไปหาหม่องกินข้าวกันเราไปติดต่อลูกหาบผมจะให้ลูกหาบหาบของเนี่ยแต่ว่าอ้ายเพื่อนนี่ความแข็งแรงมาเต็มอ่ะ เออบ่จ้างลูกหาบครับเขาแบบว่าแบบรับประสบการณ์แบบสุดยอดไงแบบว่าแคมปิ้งแบบเต็มที่จังซี่นะครับพี่น้อง เออ ไปครับเดินไปติดต่อกันตอนนี้ บรรยากาศเงียบเหงา กินข้าวแล้วครับตอนนี้ผมกำลังย่างไปเอากระเป๋าไปฝากลูกหาบครับน่าลูกหาบเพิ่นน่าจะมาแล้วครับ นะครับไปฝากลูกหาบเพราะว่าบ่ไหว มันหนักแฮง ผมน่าจะย่างขึ้นไปแบบนี้บ่ได้ ต้องให้ย่างแบบชิลๆดีกว่าสิดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจักบาทแต่ว่าอยู่นี่มันนั่นโลละ25บาทครับแต่ว่าอยู่ไอ้ภูกระดึงโลละ30ติดต่อลูกหาบตรงนี้ไหมครับ
อ๋อ ตามมาผักไหมที่นี่ครับ
ครับผม ครับผม
มีของเยอะไหม
นี่ครับมีกระเป๋าใบเดียวครับ
<laughs> ใบเดียว
ครับ
โอ้ ใบเดียวเขาจะเอาไปได้กัน ไม่พอหับไหม
เอ้ยมีคนอื่นเราต้องรอคนอื่นอีกใช่ไหมครับหรือว่าไงครับอย่างนี้
มันนักท่องเที่ยวมันจองกัน4 คนอ่ะ
แบบว่า หาบขึ้นไปไม่ได้อย่างนี้เหรอครับหรือว่าไงครับ
มันน้อยอ่ะเขาจะเอาอย่างน้อย 20 โล
มันน้อยอ๋อ
30 โล
แล้วตอนนี้มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมาติดต่อหรือยังครับ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ แล้ว
ไม่มี
ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับผม
ครับนักชอบเอาขึ้นเอง
ครับ ครับ เวรกรรม ปัญหาใหญ่แล้วตอนนี้ ลูกหาบบ่หาบของครับ เขาบอกว่าเขาคิดของผมอะมันหลายบ่พอกับคนอื่นบ่หาบเลย สิ่งที่เขามาเขาเอาขึ้นไปเองเบิดจั่งซี้แหม แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่หาบ เพราะว่าญ้อนว่ามันน้อยเกินไป กลายเป็นว่า ผมต้องเอาขึ้นไปเองว่าซั่น เพิ่นบอกให้ผมเอาขึ้นไปเอง งานเข้าเลยบาดนี้ เพิ่นบอกว่าต้องบ่ต่ำกว่า 20 โลว่าซั่น ซวยแล้ว ซวยมากๆเลย ซวยสุดๆ ซวย ซวยแบบ โอ้โห บ่รู้สิเว้าจั่งใดเลยอะ ตาย ตาย กูตายแท้ ตายแท้งานนี้ เอ้ย โทษนะครับ ตรงนี้ปั๊มตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราปั๊มส่งท่องเที่ยว
ครับผม ขอบคุณนะครับ ครับผม นี่ได้ตาปั๊มแล้ว นี่ครับ แจ๋ว อุทยานแห่งชาติรามคำแหง นี่ มา ตอนนี้เฮาสิมาขึ้นกันแล้วบัดนี้ สรุปแล้วผมบ่ได้หาบกระเป๋าประมาณจัก 10 โลนี่ละมั้งนี่ คิดว่านี่ ซวยสุดๆเลย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาหลวงสุโขทัย ไป ไป เฮาย่างเข้าไปแล้วบัดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ย่างมาทางนี้เด้ ปึ๊บ ฮ่า ได้เวลา ได้เวลา นี่ครับ ผู้ช่วยผู้พิชิต ผู้ใดต้องเอา ผู้ใดบ่เอาก็แล้วแต่ ผมเอา
เอาคนนี้ให้เอา
ฟรี ของฟรีที่มีประโยชน์นี่ครับ ต้องเอาได้นี่ บ่เอาบ่ได้
เอาไปเท่าไหร่เห็นยัง เพราะว่าทางนี้
เอาเหลือแต่
คอยดูเถอะ
มันไม่ใช่ภาระ
มันไม่ใช่ภาระ คอยดูเถอะ <laughs> แม่นแล้วหนู
มันไม่ใช่ภาระ มันช่วยได้นะ
มีฮอดต้นม่วงป่าไป
เนี่ยมันเป็นสายน้ำ
โอ้ มีน้ำตกพร้อมเด้ เอ้า มาแม่หนู ไปย่างย่างอยู่นั่น หลงป่าเด้นี่ มีน้ำตกน้อยๆพร้อมเด้ครับหม่องนี้ เนี่ย ของเขาหลวงสุโขทัยนี่ ผมว่ามันสิต่างจากภูกระดึงตรงที่ว่า เฮาย่างมาแรกๆนี่มันสิแบบเป็นป่าทึบ แต่ว่าของภูกระดึงนี่นะ มันสิเป็นอัน แบบว่าเป็นโล่งๆนะครับ เป็นโล่งๆ อาจจะมีแดดส่องได้บ้าง แต่นี่บ่เลย เป็นถนนน่ะเป็นหุมไปเลย คือแบบมีความแบบเทินมาแบบ คือยังป่าละเมาะอะ เป็นทางน้อยๆ เสียงนกนี่มาเต็มครับตอนนี้ ตอนนี้ย่างมาได้ประมาณจัก 150 เมตร <laughs> มาฮอดทางมันเป็นทางชันครับ คือตอนนี้มันเหลียวเบิ่งมันบ่เห็นถึงความชันไง ประเด็นคือมันบ่เห็นถึงความชัน
เป็นหยัง ยังไม่ 2 โลกว่าเลยดิ
2 โลยังได้เด้
ว่าได้ดีไหม สร้างมาตัวกูแท้
โอ้โห ความชันนี่ชันแบบ ชันคักนะหนูนะ
แม่น
มันชันแบบ เราชันแคบนะ ชันแคบ แม่น ถนนแคบชันพร้อม สุดยอด อีเหี้ยเขาอยู่หม่องแรกเลย
อันนี้ยัง
เขาอยู่หม่องนี้เลยนะ นี่
โอ้ตะเคียนคู่ยังไม่ถึงพี่รถ
เอาเป็นใครอ่ะ
ฮะ
เขาลืมแว่นหรือเปล่า
เออ มีคนลืม
พี่พึ่ง
นี่เขาอยู่หม่องนี้เขายังกับนั่งมันแค่กิ๊กเดียวนี่
นั่นไงตะเคียนคู่พี่รถมา
แม่ตะเคียนคู่พี่ป้อ
ไหวไหม
อันนี้ที่รู้ยังไงให้แต่ประมาณ
สภาพ
1 2 3แค่นี้
อ๋อเข้าใจอยู่
ขอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
นั่งก่อนนั่งก่อน
มาเถอะ
ตอนนี้สิจะลงห้องเหรอ เอาใหม่บางมันยางลงเนี่ย
ขอส้นหน่อย
ของแท้ของแท้
อยากสิหาเบิ้งตอนหาย
อืม
ร้องเหมือน กังฟูแพนด้าที่เขาเบิ่งเลย
<laughs> ห่าวขนาดวะ
บอกเลยอภิตวินหน้าวะ
โอ้ โอ้เห็นบ่ได้ดอกผม คันผมเห็นแบบนั้นนะผมหนักเลย ตอนนี้ มีฝูงผึ้งหลายมันอยู่เขาเขียดผึ้ง มันมาตอมเฮาสงสัยมันมาตอมเฮา ยังบ่ ได้กินเฮา ผึ้งหลายต้องระวัง ปัดบ่ได้คันปัดมันเสียนี่เลยครับตอนนี้ ปัดมันสิตอดเลย นี่ตอนมีศอกผมนี่ เบิ่งนี่ นี่นี่ หลายแฮะ นี่นี่ นี่เห็นบ่ ผึ้งหลายแฮงครับนี่อยู่แค่นี้ก็มี นี่ ต้องระวัง ต้องระวังมาคักเลยตอนนี้เพราะว่า คันตอดมานี่มีปัญหาแท้เฮา หนูเอาอันนั้นออกมา ฟาเฟลมาพี่รถขึ้นมา คิด นี่เดี๋ยวระวังสิตาผมเด้อเอาเฉียงๆนะ พี่ยับขึ้นมาพี่ โอ้ เก่งท้องวะ
เอาปะ
ฮะ
เป็นทางแบบ
เป็นรู้สึกเก่ง คือยังซิทอัพอะ รู้สึกตอนนี้รู้สึกเก่งหน้าท้อง เป็นคือยังคน ออกกำลังกายซิทอัพอะ บ่รู้ว่ามันเก่งส่วนนี้ได้ยังไงนะ อันนี้ มันจะ รู้สึกบ่ดีปานใด มีหม่องนั่งพักว่าหม่องนั้น ขึ้นไป จังนั้นได้ปะ
หนักว่าหนักปะ บอกว่าให้แบ่ง
ขอวางกระเป๋าก่อน
ทำไมมันแน่นหมดเลย
ไม่รู้ อ๋อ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 
ไม่ได้ ไหนอะ
เฮ้ย ตอนนี้เป็นรู้สึกเกร็งอยู่หน้าท้องครับเป็นนั่นคือยังเข้าแบบว่าซิทอัพออกกำลังกายจังซี่ไหม แต่ก็บ่เป็นเด้ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นแล้วก็ กระเป๋าค่อนข้างที่จะหนัก หนักมากๆหนักไหล่อ่ะตอนนี้ เป็นไงโอเคบ่ไหวบ่ของหนู
ไหว ลงไปหน่อยนิดเดียว
เบิ่งสองคนนั้นครับ เป็นไง
สมัครน้ำ
สมัครน้ำมื้อซื่อติ บ่ได้เมื่อยบ่
ทางลงไปก็ขึ้นไม่ก็ได้
เมื่อยละหิวน้ำสิกิน
ยังไปขึ้นไม่ก็ได้ดิ
ปุ๊บมันไฟมันผิดช่องว่ะ
ไปครับไปต่อ ลองมาก่อนอาจจะเก็บบ่เดี๋ยววันนี้สิบ่ใส่สายรัดนี่สงสัยอาจจะเป็นน้ำสายรัดนี่ก็ได้ บ่รู้ว่ามันแม่นบ่ เดี๋ยวสิลองบ่ใส่สายรัดลองมั้ง ว่ายังเจ็บบ่ แต่ว่ามันเป็นเจ็บจริงๆนะ ไป เดินต่อไปโอ้เป็นโขดหิน ต้องระวังต้องระวัง ไม่งั้นอาจจะลื่นล้มได้ เฮ้ยเชื่อ โอ้โห โอ้โหเหยียบน้ำมันเลยว่ะ ฮึบโอ้ โห เอาละครับตอนนี้ เหมือนจะเป็นไปตามเป้าหมายแล้วครับตอนนี้มีคน ทิมกระเป๋า ทิมรองเท้าทิมทุกอย่างแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ อ้าวมีคนทิมแล้ว เหมือนว่าอุปกรณ์จะบ่พร้อมอ่ะ
ไม่ได้ทิม
อ่าฮะ เห็นยังนี่
เพี้ยนเกือบ
ใส่เกือบนะ
เป็นสภาพ
รองเท้ากูแล้วแต่หมกเพียงเหรอ รองเท้ากูก็เพียงดิ
ใส่ถุงเจ้า
โอ้โหใส่เกือบแอดดาครับบัดนี้
นี่แค่ว่าจะขึ้นได้ยังไง
เห็นไหม เดี๋ยวผมมาใส่กระเป๋าลองยางมึงก่อน ยังไหววะ
ไหว
สบายปะ
สบายบือ คันกูบ่สดอ่ะเอากูไปต้มก็ได้ฮะ คันไก่บ่สดอ่ะเอากูไปต้มก็ได้
<laughs> สดก็ใกล้กันมาเนี่ย
เยอะ
<laughs> เหี้ยแตวครับ เป็นไงซะ
สบาย
เย้ยมักหลายว่ะคำนี้ไหมเยี่ยม ลงไปนี่ไปต่อยเข้าเขาหนึ่ง โอ้ข้างหน้ามีป้ายครับ มีเตียงครับเตียงไม้ไผ่ เหมือนจะเป็นอ๋อเป็นแผนที่อัปเดต ว่าเขามาหอดตรงไหนแล้วเดี๋ยว ผมกำลังเดินไป ไปเบิ้ง
เพิ่งขึ้นมา2 จุด
เดี๋ยว เขาเพิ่งขึ้นมา400 เมตรนะ ปูด
มีแบบว่า ชุดไทยพร้อม อันนี้ผมกลัวจริง
ร้อนจริง
อันนี้ผมกลัวจริง โอ้โห นี่นะครับต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นที่หนึ่ง อันนั้นเป็นต้นอีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง แต่เบิ้งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ใหญ่ระดับ ใหญ่อยู่ ใหญ่เลยล่ะ มีก๊อกน้ำตรงนี้พร้อมปะ ก๊อกน้ำนี้ไว้เห็นยัง เปิดได้ปะโอ้ มีน้องผึ้งเต็มเลย น้ำนี่ ตรงก๊อกน้ำตรงนี้ โอ้โห แล้วเปิดได้ด้วยนะ โหเปิดได้ด้วย น้ำ มีน้องผึ้งมารอ เอาน้ำเต็มเลย ต้นนี้บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆ ประมาณสัก4 คนโอบอะ4 ถึง 5 คนอะ ใหญ่มาก
แสดงว่ามีคนขอของ
มีต้นไม้ขึ้นไปจังซี่ครับโอ้ใหญ่มากๆเลย โอ้มันก็ลื่นเลย
อีกนิดเดียว
แต่ว่า
ชันมาก
<laughs> นั่งพักอีกแล้วครับตอนนี้โมย มันชันตลอดทางเลยอะมีทางเรียบประมาณจัก 2% นะอ๋อ นิดเดียว
นิดเดียวจริงๆ
นอกนั้นก็เป็นโขดเขาเบิดเลยโขดหินโขดเขา สนุกจังเลย สภาพ ล่าสุดสภาพ น้ำตาจะกด
มันเล่น TikTok เย็น
ไปเร็วๆลุก มาสิฮอดคำดิ โห ตอนนี้เข้ามาถึงไอ้ ต้นไทรครับใหญ่บักคักเลยเนาะ เขาเอิ้นไทรหยังกันนะไทรงาม ปาดใหญ่บักคักแล้วก็แบบย่อยไปเบิดอะย่อยแบบ มันเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันเราเชื่อมกันหรือว่าหลายๆต้น ต้นเดียวกันเราแบบเชื่อมหลายๆอันน่ะ
อู้แต่สวยจริงกี่
โคตรเท่เลยว่ะ
อ่านดูดิ
จะทำอะไรเข้าไปดูดิหุ้ย ข้างในข้างขวามี พระพุทธรูปดิ
ใช่
เฮ้ย เข้าไปเบิ่งดูเหมือนเป็นถ้ำลับ โว้ มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในด้วย ดูเหมือนว่าเป็นพระพุทธรูปอะ ย่างเข้าไปเบิ่งพี่รถ ว่าเป็นพระพุทธรูปดิ
โอ้พระแม่นั่นหรือเปล่า โอ้ป่องแม่
อ๋อ เออ
ฮะ
ป่องแม่นาค
ป่องแม่นาคคือหยัง
320 เมตรป้ายเมื่อกี้นะ
อ๋อเหรอ
เอาแต่เขาย่างมา320 เมตรฮอดแล้วติ
อาจจะแม่นนี่ป่องไหม
เด้
เป็นป่อง
โหตรงนี้คือปราบเซียนสุดๆเลยหน้าขามาเต็ม
เป็นแบบมือ
แม่นวะ ตรงนี้สั้นมากๆผมรู้สึกว่าหน้าขานี่เข่งเลยตอนนี้ แต่คิวว่านี่อาจจะกินอีก แถมใส่ผ้าขายาวมาพร้อมนะมือนี้ ฉีดสเปรย์เข้าไปบ่ได้อีก หนักมากตรงนี้ ชันมาก แต่เขาบอกว่าใกล้ฮอดแล้ว เขาว่านะ ตอนนี้เฮามาถึงอีก 100 เมตรสุดท้ายแล้วครับ เขาบอกว่าหม่องนี้ขึ้นไปมันสิเป็นหม่องอัน เขาเอิ้นว่าอิหยังกันนะ เต็นท์เลยเนาะ หม่องลานกางเต็นท์ แล้วก็เป็นหม่องที่ชันที่สุด เฮาสิมาเบิ่งว่ามันเป็นใด ไป เอา แม่ เห็นนั่นบ่นั่น ไม่เหรอ โอ้ย โอ้ย เชี่ย สูง สูงมากคัก สูงมากคักเลยครับ ผมเห็นคนกำลังปีนขึ้นไปอยู่ตอนนี้ ความชันนี่สิประมาณจัก 89 องศา 89 องศา เหมือนสิเป็น 90 องศาเลยอะ เชี่ย โอ้โห ชันมาก โอ้ กล้ามเนื้อกระตุก กล้ามเนื้อกระตุกเลย ตอนนี้
โอ้ เห็นท้องฟ้าแล้ว
เตี้ย เห็นท้องฟ้าแล้ว ข้างบนครับ นู่นนู่นนู่น เห็นบ่ สีฟ้าๆ ตรงกลางน่ะ ตรงปลายทางเลย ตอนนี้ทุกคนกำลังมุ่งขึ้นสู่นี่แล้ว นี่คือความชัน อันนี้ผมเซตกล้องให้มันตรงๆ นี่คือตรงแล้วเด้นี่ นี่คือเส้นระดับของสายตา แต่ว่าความชันมันเป็นแบบนี้ แบบนี้ โห ชันมาก อีกนิดเดียว เฮ้ย โอ้ ตะคริวมาเต็ม เดี๋ยวนะ ไม้ช่วยได้เยอะ โอ้โห นี่ครับ เชื่อ สปาเกตตีข้างบนรออยู่ คาโบนาร่า โรยด้วยเบคอน กรอบๆ โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้โห เห็นบอระบือยังมาล่ะ ฮะ เด สุดยอดเลยครับ โอ้โห มาถึงจนนี้ได้ ก็เป็นเพียง ในที่สุดเราก็มาถึงครับตอนนี้ผมอยู่ลานกลางเต็นท์แล้ว โซนนั้นจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนไปอาบน้ำ แต่ว่าผมขอนั่งพักกินข้าวก่อนแล้วก็สิไปหาอิหยังเย็นๆกิน นี่เป็นลานกลางเต็นท์เต็นท์เยอะเลย มีที่นั่งพักตรงนี้ โอ้ ขอนั่งจักคราว คันให้ผมรีวิวระหว่างตรงนี้กับ ภูกระดึงผมคิดว่า หม้องนี้ชันกว่าจริงชันกว่าเยอะชันกว่าตลอดเลยแล้วแต่ มดคิดว่า มันย่างกับภูกระดึงมดคิดว่ามัน ความเมื่อยนะเอาความเมื่อยนะ สำหรับมดคิดว่าภูกระดึงเมื่อยกว่า สำหรับมดนะ ส่วนสิฮอดไปฮอดหลังแปอีก
แม่น
ส่วนสิไปฮอดหลังแปแล้วหลังแปไปกางเต็นท์อีกผมว่าเมื่อยกว่า
อันนี้
เอาอันนี้เด้แต่ว่าหม้องนี้มันชันซื่อๆ แล้วมันแยกบ่ออกเลยว่าหม้องใดชันชันน้อยชันหลายมันชันไปตลอดเลยอะ
แม่น
เข้าใจอยู่ว่ามันมีชันเยอะหม้องเนี้ยแต่ว่ามัน
ปราบเซียนอีหลีค่ะ
แม่นก็เมื่อยทั้งสองอะหม้องนั้นก็เมื่อยหม้องนี้ก็เมื่อย
เมื่อยอะ อืม
แต่ก็สนุกดี
อืม
เงียบเลยไม่มีคนเลยตอนนี้ เงียบเลยอะ
แม่นค่ะมื้อนี้มาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์แม่น
เงียบเลย
เงียบกริบอ้ายกู นอนทุกหม้อง เดี๋ยวตอนนี้สิไปติดต่อเจ้าหน้าที่กัน ติดต่อเต็นท์เรื่องเต็นท์กับอุปกรณ์เครื่องนอนว่าสิได้หม้องใด นี่ครับโอ้
เอากี่คืนฮะ
คืนเดียว
คืนเดียว อันนี้ใบขยะก่อนจะลงเอาขยะมาสร้างก่อนนะครับ
อ๋อได้
ผม
ผ้าห่มสี่
สี่ โชคดีได้
ถุงนอนสี่
ห้องนอนสี่เสื้อ
เสื่อสอง
เสื้อสองเสื้อเลือกกันก็ได้ ถุงนอนผ้าห่มเลือกนู่นเลย
โอเค
ลายพรางหรือว่า
ไม่เฉพาะลายพรางไหนก็ได้
อ๋ออันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
เลือกเอาได้เลย
เขามีอย่าง
เลือกเอา
อันนี้ถุงนอน
อันนี้แบบนี้ถุงนอน
อ๋อไม่ถุงนอน
ถุงนอนเลยถุงนอน
อ๋อนี่ก็ถุงนอน
ได้เลยบ้างนะคะ
โอเคเอาส่งมาให้หมดก็ได้ อือฮึ อือฮึ ได้ปะ เต้นอยากได้อันใด เอาที่รองนอนเป็นโตอันนั้นก็ได้
ไปเอาบ่คันอันนั้น
เนี่ย เดี๋ยวนอนลองมาก่อนเอาที่รองนอนเป็นโต๊ะปูก็ได้ คันมันบ่หนาวครับเราก็ยัง เอาต้นคันมัน ปูสาดอีกวะนี่ ฝั่งนั้น แต่ว่าตัวนี้เราจะเป็นตะอุ่นละ ไปสั่งข้าวก่อน
เออไปสั่ง
บ่คิดว่า ตอนนี้พอถ้าเอากระเป๋าลงผมรู้สึกว่าสบายหลังขึ้นแบบ โอ้ยบักคักเลย แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวมากๆก็เลยว่าสิไปสั่งข้าวบ่รู้ว่ามีหยังกินแหน่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง จะมีข้าวไข่เจียวขายแล้วก็ มาม่าน้ำสิงเครื่องดื่มกระป๋อง ขนมปังอู้ขนมปังก็มีเด้
เอาเหรอ
ขนมปังปิ๊บ
โอ้มามามาปลากระป๋อง เอาปลากระป๋องด้วย
มีปลากระป๋องด้วยนะอ่าฮะ
เอามาม่าด้วยปลากระป๋องด้วย เอาทุกอย่างเลยจ้ะ
เอามาม่าครับพร้อมเด้
แมน
มีมาม่าครับก็มาม่าห่อเด้
เอา เอามาม่ายังก็ได้วะใส่วะใส่มาม่าไม่เห็น
อ๋อนี่เด้เขามีอันนี้ซอง 200เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเพิ่นคือว่าต่อคิว
กับมาม่า
เข้าใจแล้ว
มีร้านเดียว
<laughs> อยู่บนนี้นี่มีร้านเดียวเลย แล้วก็ปิด สองทุ่มครึ่ง เปิด 7:30 มาแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> เราจะกินยังไงครับ
นั่นน่ะ
ประเด็น
ตักกินหรอ
สิแบ่งกันเลย
อืม
ตักใส่ให้แกไปแล้ว